สวัสดีนะคะ วันนี้ยายทำคลิปใหม่ค่ะ ยายทำคลิป ไม่รู้นิ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อืม ดอกไม้สวยๆเห็นไหมคะ ยายจะไปหาถ่ายดอกไม้ให้ดูค่ะ ยายถ่ายเมื่อทีไรก็มีแต่ ถ่ายเอารถเข้าไปทุกครั้งเลย ยายก็โอ๊ย ประสาทจะกินตาย ไม่รู้จะทำยังไง อืม อืม โอเค เนี่ยนะ ตรงนี้มัน ไม่รู้ มีที่สต็อปหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ เขาก็มีบอกอยู่ แต่ว่ามันเมื่อกี้มันนั่นแดด ยายบอกแล้ว มันสะท้อนแดดมันมองไม่เห็นไง ว่ากี่นาที ไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เวียนหัวหน่อย <laughs> เวียนหัวหน่อย เวียนหัวหน่อย ตรงนู้นเขาไปนั่งกินกาแฟกัน อืม สนามหญ้าสวยๆ ดูลูกมันขึ้นเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ ต้นเล็กเขาขึ้นเยอะแยะเลย อืม ขึ้นเยอะแยะเลยทางนี้ก็ขึ้นไปบ้านเพื่อนอยู่ทางนี้ก็มี ยายก็ ไปทางนู้น อืม มีคนไออีก เดี๋ยวยายจะข้ามไปฝั่งนู้น ไปทางฝั่งนู้นไปถ่าย นู่นแหละเดี๋ยวลงตรงนี้ไปเลย ให้เขาไปก่อน เขา มี มีจานจอดด้วย โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ สองนาที เดี๋ยวยาย นู่น เขาจะมีนั่งเนี่ยร้านกาแฟเห็นไหมคะ มีร้านกาแฟ เดี๋ยวยายจะไปข้างบน เนี่ยอุ้ยเวียนหัวหน่อยนะคะนี่ยายจะให้ดูเขาบอกว่ามันเป็นต้นไอ้นั่นอะ ไอ้อะไรเกาลักอะ แต่ลูกมันจริงๆนะคะมันเหมือนจริงๆ แต่เราเห็นเขาเก็บกันอยู่นะคะ เห็นเขาเก็บกันอยู่ เห็นเขาเก็บกันอยู่ค่ะ อืม เดี๋ยวยายจะไป ไปนั่งตรงนู้นก่อน นี่ ที่วันนั้นอ่ะที่ แต่ยายไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นไกลๆนู่นรถไปจอด ไกลๆนู่น แล้วตรงนี้ ตรงที่ยายไปเจาะปลากันอะที่ที่ไปตกปลากันอะ อันนี้เรือข้ามฟากไปนู่นนะคะไปเกาะ ไป นั่งทานกาแฟไปเล่นอะไรตรงเกาะนู่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่เรือเนี่ยนะคะข้ามฟาก ไปฝั่งนู้นที่ยายบอกตอนนั้นนะคะ ที่ยายบอกตอนนั้นค่ะ นี่ ที่ยายไป เอาเรือลงมากันละ จะมีเรือตำรวจด้วยนะคะ เรือตำรวจน้ำด้วย อยู่ตรงนู้น อยู่ไกลๆนี่ เขาเริ่มล้างกันละเดี๋ยวเขาก็จะไปเที่ยวเกาะกัน อืม เขาไปเที่ยวเกาะกัน เดี๋ยวเขาไปเที่ยวเกาะกัน นี่เห็นปะ รถเนี่ยเขาเอา เรือมาลงนะคะ รถเอาเรือมาลง ค่ะ โอ้ เวียนหัวหน่อยนะคะ <laughs> เวียนหัว ยายแดงนี่มาทีไรพามาเวียนหัวด้วยนู่นเมื่อก่อนวันนั้นยายไปตรง ยายไปตรงนู้นค่ะยายไปตรงนู้น เนี่ยตรงที่ นู่นอ่ะตรงคือแบบจะเป็น ทะเลแม่น้ำใหญ่เรือใหญ่มานะคะ ยายก็จะไปตรงนู้น แล้วก็นั่นอ่ะ ห้านาทีแล้ว ห้านาทีแปดนาทีเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดู ไปดูต้นไม้ดอกไม้สวยๆตรงนี้ก่อน อืม แล้วแต่เนาะห้านาทีสิบนาทีแปดนาที นี่ ตอนนั้นยายไปยืนอยู่ฝั่งโน้น อืม โอ้ยดอกไม้สวยๆออกแล้ว อืม ไปค่ะ ตอนนี้ก็ได้ คลิปดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ อยากจะถ่ายให้น้องกา ให้เขาเอาไปลงอ่ะ โอ้เนาะ อืม นี่ค่ะเดี๋ยวยายไปถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ค่ะคลิปสวยๆตรงนี้ค่ะ อืม อืม นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ มันเสียงรถดังอ่ะจะให้น้องกาเอาไปลงมันลงไม่ได้เหรอเนี่ย เพราะเสียงรถมันดังอ่ะ รถเขาวิ่งไปวิ่งมาตลอด อืม เนี่ย รถเขาวิ่งไปวิ่งมาตลอดแต่ทำคลิปคงไม่เป็นไรอะค่ะ ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ อืม อันนี้ ต้นสนที่เตี้ยนะคะ ต้นสนที่เตี้ย นู่นค่ะเรือ อันนี้อาจจะมีกระต่ายนอนอยู่ก็ได้ อืม ไม่อยากลง เดี๋ยวยายจะไปข้างหน้าตอนนี้ผมตรงนี้อืม อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิล แอปเปิลลูกเล็กอะค่ะ เดี๋ยวยายจะไปตรงนู้นไม่รู้น้ำน้ำ ไหลยัง นะคะ เขาจูงหมาจูงอะไรมาเดินกันแล้วนะคะ จูงหมาจูงอะไรมาเดินกันแล้วนู้นวันนั้นยายอยู่ตรงนู้น ไกลๆนู่นนะคะ อืม ยายอยู่ตรงนู้น อืม ไปตรงนี้ได้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวยายจะดูก่อน ไปได้เปล่าไม่รู้ อืม อืมค่ะ ดอกนี้สวย ดอกนี้สีเหลืองๆตรงนี้ กลับมาที่เก่าค่ะ กลับมาที่เก่า คิดว่าได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ยายจะถ่ายให้ดู ที่เขาบอกว่าต้นลูกเก่าลักอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วมันออกมามันก็เหมือนนั่นน่ะต้นเก่าลักจริงๆ ลูกเก่าลักจริงๆนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ มายากแต่หรอ โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ เก้านาที สิบนาที